โรงพยาบาลของเราเนี่ยนะครับแรกเริ่มเดิมทีเราก็ตั้งต้นมาจากคลินิกนะครับซึ่งก็เป็นคลินิกที่ขึ้นกับสปสช.ก็คือบัตรทองมันก็เป็นลักษณะของคลินิกปฐมภูมิณปัจจุบันหลังจากที่เราสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารเรียบร้อยเราก็ได้ดำเนินการย้ายสถานที่จากคลินิกที่เราอยู่เนี่ยไปอยู่ที่ริมสาย 7 ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นลักษณะโรงพยาบาลเต็มรูปแบบแล้วเราก็จะทำงานในเชิงของตติยภูมิและทุติยภูมินั่นหมายความว่าเราก็จะรักษาผู้ป่วยที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเช่นคลินิกโรคหัวใจเราก็สามารถที่จะทำถึงขนาดว่าสวนหัวใจขยายหลอดเลือดหัวใจผ่าตัดหัวใจได้เราจะมีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ซึ่งเราสามารถจะดูแลคนไข้ที่ซับซ้อนได้มากยิ่งขึ้นในพื้นฐานแล้วเนี่ยเราสามารถดูแลคนไข้ทุติยภูมิได้ครบถ้วนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามามองถึงผู้ป่วยภายในซึ่งก็คือนักศึกษาบุคลากรญาติบุคลากรโดยเฉพาะนักศึกษาเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยตั้งอยู่ไกลตำแหน่งที่เขาเรียนการเดินทางไปไม่สู้สะดวกถึงมีรถตู้ไปส่งซึ่งเป็นความกรุณาของทางสถาบันก็ตามแต่ว่าก็อาจจะยังไม่สะดวกใช้เวลานานเพราะฉะนั้นเราเลยตั้งคลินิก telemedicine หรือการแพทย์ทางไกลที่คลินิกเดิมที่เราตั้งอยู่นะครับการใช้ telemedicine เนี่ยสามารถดูแลคนไข้ที่ไม่ซับซ้อนเช่นปวดหัวปวดประจำเดือนเป็นหวัดท้องเดินอาการเล็กน้อยซึ่งการที่เขาจะเดินทางไปไกลแล้วก็ ใช้เวลามากแล้วก็เสียเวลาต่อการเรียนนั้นเขาสามารถจะเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้ซึ่งเราตรวจผู้ป่วยด้วยระบบ telemedicine แล้วก็รับยาที่ตู้จ่ายยาเป็นลักษณะคล้ายๆ vending machine ซึ่งอันนี้ก็ได้รับความกรุณาจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับที่ทำตู้ให้เราการดูแลตรงนี้ก็จะแบ่งเบาภาระงานจากที่โรงพยาบาลมาอยู่ที่นี่การตรวจก็จะเร็วขึ้นคนไข้ก็ไม่ต้องเดินทางไปอยู่ที่นู่น ก็จะได้ความสะดวกในทุกๆฝ่าย ตอนนี้ telemedicine หรือการแพทย์ทางไกลเนี่ยเรารักษาเฉพาะนักศึกษาเท่านั้นเพราะเหตุว่านักศึกษามักจะมีโรคอะไรที่เราไม่ต้องตรวจร่างกายการเข้ามาตรวจที่นี่นะครับเราก็ต้องนำบัตรนักศึกษาบัตรประชาชนมานะครับแล้วก็มารับรองสิทธิ์เราจะมีเจ้าหน้าที่รับรองสิทธิ์ให้คนที่ไม่มีสิทธิ์จริงๆเราก็ดูแลให้เพราะว่าเป็นสวัสดิการนักศึกษาอยู่แล้วแต่ต้องเรียนว่าสวัสดิการนักศึกษาเนี่ยเป็นการดูแลโรคระยะสั้นคือเจ็บป่วยไม่มากไม่ใช่เป็นเจ็บป่วยเรื้อรังเราก็จะรับรองสิทธิ์แล้วก็ให้ไปรอแล้วก็เข้าห้องตรวจซึ่งก็จะเป็นลักษณะของ telemedicine เป็นวิดีโอคอลแล้วคุยกับแพทย์ที่อยู่ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าถ้าแพทย์เห็นว่าอาการสมควรจะต้องตรวจร่างกายก็อาจจะแนะนำว่าให้ขึ้นรถไปตรวจที่โรงพยาบาลแต่ถ้าคิดว่าสามารถรักษากันได้ก็จะให้ยาไปเลยแล้วมีความคาดหวังว่าใน 2-3 วันต้องดีขึ้นถ้าไม่ดีขึ้นก็ต้องกลับไปที่โรงพยาบาลเวลาทำการของคลินิกทางไกลเนี่ยนะครับก็เป็น วันราชการนะครับ จันทร์ถึงศุกร์โดยประมาณอย่างนี้นะครับ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นครับ เสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์ไม่เปิด ก็ท่านที่ต้องการติดตามข่าวสาร แล้วก็อยากมาใช้บริการที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารนะครับ ก็ติดตามได้ที่ Facebook ของโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารนะครับ